สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามาชมดอกทานตะวันใหญ่นะคะ ข้างอำเภอ นี่ดอกใหญ่มากเลย เห็นไหม อยู่ด้านหลัง เห็นไหมคะ ไปดูกันเลย เรามาตอนเขาดอกใหญ่ขนาดนี้ที่แบบว่าพร้อมที่จะผลิตเป็นเมล็ดแล้วค่ะทุกคน มันใหญ่มาก เห็นไหม โห น่าเสียดาย มาถ่ายตอนดอกที่บานใหญ่ๆนะ จะสวยมาก ไปชมกันเลยค่ะ นี่ค่ะ คนปลูกบอกว่าอยู่ที่สายพันธุ์นะคะทุกคน ดอกใหญ่จริงๆ ดูสิ เห็นไหม ใหญ่มากเลยค่ะ เม็ดต้องสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ นี่ นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ สุดยอดเลย นี่ นี่อยู่สูงก็ใหญ่จริงๆเลยค่ะ ทานตะวัน โอ้โห สุดยอด สุดยอดของความใหญ่อลังการ พอดีอยู่หน้ากศนไม่ใหญ่ขนาดนี้นะคะ ก็เลยมาเก็บภาพไปฝากทุกคนนะจ๊ะ ทุกคนก็รู้แล้วเนาะว่าทานตะวันมีโปรตีนสูงมากนะคะ สุดยอดเลย ใหญ่มาก นี่ยังพอมีดอกที่แบบให้เราได้ถ่ายรูปด้วยอยู่นะ นะคะ มุมสวยๆ เออ อันไหนดอกใหญ่ๆก็จะโดนไปเก็บเป็นทำพันธุ์ต่อไป นี่คือดอกเล็กประดับอาคารได้นะคะทุกคน ทานตะวันนะ ยังมีธาตุเหล็กใกล้เคียงกับตับแล้วก็ไข่แดงเลยนะทุกคน เราสามารถกินเมล็ดทานตะวันเป็นเหมือนขนมได้ด้วยนะ ถ้ากินเป็นประจำนะ ผิวพรรณจะสดใสคลายเครียด บำรุงต่อมไทรอยด์ด้วย บำรุงหัวใจ ลดการเหน็บชาได้ด้วยทุกคน ที่พูดไปคือเมล็ดที่คั่วสุกแล้วนะคะทุกคน ไม่ใช่กินดอกเขานะ ดูสิทุกคน ใหญ่จริงๆ ใหญ่จริงๆนะนี่ เห็นไหม เป็นไงบ้างคะ เห็นความใหญ่ของทานตะวันหรือยัง เดี๋ยวเราจะยังไม่รู้ค่ะว่าเขาคือสายพันธุ์อะไร แต่ดอกใหญ่มากนะคะ ไปถามผู้ดูแลแล้วเขาบอกว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยค่ะ เป็นที่สายพันธุ์ เมล็ดเอาไปกินได้ด้วย พันธุ์ใหญ่แบบเนี้ยน่าปลูกมากเลย เดี๋ยววันหน้าเราจะมาขอเมล็ดพันธุ์ไปปลูกบ้างเนาะทุกคน วันนี้บ๊ายบายค่ะ